โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มีเกม Battle Cat สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยในด่านของ Heaven of the Darkness นั่นเองนะสำหรับในด่านนี้นะก็จะมาทุกๆวันพุธนั่นเองนะฮะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก็สำหรับในด่านนี้นะฮะเราจะเจอไซโคนสีดำนั่นเองนะซึ่งเป็นไซโคน1ใน3นะที่มีพลังโจมตีน้อยที่สุดนั่นเองนะฮะ มีเลือดนะฮะ1,200,000นั่นเองนะฮะมี damage อยู่ที่ 4,000 นั่นเองนะฮะ knockback 10 ครั้งนั่นเองนะเป็นไซโคนที่ knockback เยอะมากๆเลยนะฮะ knockback 10 ครั้งเลยนั่นเอง แล้วก็มี skill 20% นะที่จะ knockback แมวเรานั่นเองนะฮะ โอเคในช่วงแรกนะฮะก็สำหรับในด่านนี้นะฮะก็จะมีตัวแก้ทางที่หาง่ายที่สุดเลยก็คือ Bomber Cat นั่นเองนะฮะ หาง่ายที่สุดแล้วนะฮะตัวแก้ทางแล้วก็เป็นตัวแก้ทางที่ดีที่สุดด้วยนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับในด่านนี้นะฮะก็จะมีแก้ทางนะฮะเป็น Gunslinger นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ไม่มี Bomber Cat นั่นเองนะฮะก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้นะฮะ ก็ในช่วงแรกก็ stack Gunslinger Cat ให้เยอะก่อนนั่นเองนะครับเพราะว่า มันดันได้ดีเหมือนกันนะไซโคนทุกตัวนี่ดันดีหมดนั่นเองนะฮะจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว slow นะฮะไม่ก็ตัวหยุดตัว freeze นั่นเองนะฮะ ส่งลิงเกิลแคทมาเป็นตัวทำ damage นะมี skill massive damage ต่อสีดำนั่นเอง เอามาทำ damage ต่อพวกสีดำนั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ ก็ตามจริงส่งแค่2ตัวก็ได้มั้ง Gunslinger Cat นี่ก็ slow ได้ดีอยู่นะฮะ พอส่งมาเยอะแล้วนี่ก็ดันแทบไม่ได้เลยเจอ slow เอา โอเคก็มีลางว่าบอมจะออกมาในอีกไม่ช้านะฮะโอเคออกมาแล้วโอเค slow slow สวย <laughs> slow ได้ดีมากเพื่อน โอ้ย <laughs> ส่งวอลคิลี่มาช่วย freeze หน่อย ดันดีมากเลย ก็สำหรับเจ้าไซโคนสีดำนะฮะมีธาตุเป็น floating ด้วยนั่นเองนะก็สามารถใช้floating มาได้นะฮะแต่ตอนที่ผมเล่นนี่ผมลืมคิดไปเลยว่ามันเป็นธาตุ floating เหมือนกันนะฮะก็เลยไม่ได้เอาตัวแก้ทาง floating มา ตามจริงมีเยอะมากเลยนะตัวแก้ทางพวก floating เนี่ย floating แล้วก็ สีดำนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้โอ้ย knockback ดีมากเลย เจอไอ้ Emperor โจมตี โอเค โอเคเข้าไปอยู่ในระยะของ Emperor แล้ว ชิบหายละโอเคสวยมากบามด ตายยังใกล้ตายยัง รีบตายไปสักที knockback ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย น่ารำคาญตรง knockback นี่แหละแล้วมันก็เข้าไปอยู่ในระยะของนี่แหละ Cat Emperor ทิมไป ไม่ตาย เลือดล้านหนึ่งเหรอเลือดล้านหนึ่งอ่ะโอเคแตกไปละ เดี๋ยวแค่พังฐานละตอนนี้ หมอมด เย้ยไม่โดน วอลคิรี่2ตัวทิม2เท่าไง ฟีดไป ไม่ฟีดให้เลยขอบคุณ เรียบร้อยนะฮะ โอเคสำหรับในด่านนี้นะฮะก็จะเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ก็แน่นอนนะฮะบังคับให้ใช้แรอย่างเดียวนั่นเองนะฮะ แล้วก็ผมก็เอาเซต ต้านเอเลี่ยนเอ้ยไม่ใช่ต้าน floating มาด้วยนั่นเองนะฮะเอามาใช้กับเจ้าไซโคลนนั่นเอง อ๋อลืมบอกไปนะในด่านที่แล้วนะเราจะมีโอกาส 40% นะที่จะได้ Bronze Cat นั่นเองนะฮะแมวใหม่แมวฟรีนั่นเองนะฮะ เขียวตัวไปกัน โอเคจัดเซตดันเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะแต่ก็ ไม่ค่อยมี ตัวช่วยเท่าไหร่นะฮะตัวแบบ ตัวทำ damage กับสีดำดีๆอ่ะไม่ค่อยมีนะแร โอเคเริ่มดันละเริ่มดันละ มาดูคอยดูว่า มันจะ slow ได้ดีไหมไอ้เจ้า Bishop Cat นะฮะ โอเคถึงฐานละบอสใกล้ออกมาละ มาแล้วบอสเอ้ยดันดีจัง เค slow ไป slow freeze ให้หน่อยเพื่อน freeze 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 หน่อยเอ้ยลืมบอกไปนะผมใช้เลนมะ Cat ด้วยนั่นเองนะมี skill dodge attack นั่นเองนะฮะอมตะต่อพวก floating นั่นเอง เย้ยแต่ถ้าเจอสีดำตบมันก็ไม่อมตะนะเพื่อน ถ้าเจอสีดำตบมันก็ไม่ได้อมตะนะเพื่อนเจอสีแดงเหมือนกันมันก็ไม่ได้อมตะสวย freeze freeze ไป กำจัด Cat Emperor ผลักไป เตรียมรับแรงก็แทก ไม่โดนสวย หยุด สวยมากในคอมเมนเซอร์ freeze รัวๆเลย freeze รัวๆเลยเอาดิเอาดิ freeze รัวๆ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 เอ้ยเจอแค่ไอเจอ Emperor ตี freeze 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 หนักมาก freeze หนักมาก freeze slow ทุย freeze slow โอเคเรียบร้อยเหลือ Emperor แล้ว เดี๋ยวรับแรงกระแทกนะเพื่อน ใกล้โจมตียัง น่าจะมีเวลาพอสมควรมาแล้วมาแล้วเตรียมรับแรงกระแทกเอ้ย ฐานแตกก่อนนั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับในด่านที่3นะฮะด่านเก็บร่างที่แท้จริงนะฮะของ Bronze Cat ก็จะมี ซอมบี้ปะปนเข้ามาด้วยนั่นเองนะฮะก็เอาตัว ต้านซอมบี้มาด้วยนั่นเอง มา โชว์โชว์โชว์ <laughs> โอเค ซิฟูแคท ทุบไป เจอจิงโจ้ <laughs> เฮ้ยชกครั้งเดียวแตกเลยเหรอ เกินไป งับ โอ้ยโอ้ยชกหนักจัง โอเค freeze ไป Bomber Cat ใช้ดีมาก freeze มันแคนตบมันไป โอเค freeze พิซซ่ามาส่งแล้วจ้าไม่โดน เจอซิโฟตบไปก่อน พิซซ่าขอเน้นๆดิขอเน้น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 นี่แหละนี่ไง ไม่ตาย จะโหดไปไหนเนี่ย ถึกมากนะจิงโจ้ทำเป็นเล่น ขนาดใช้พิซซ่าแล้วยังตายยากเลยอะ เพียแต่ยังมี Bomber ช่วย freeze ให้อยู่ 100% freeze นะฮะ บอกเลย Bomber 2ตัวนี้ก็หยุดไซโคนได้แล้วนะฮะก็ทำให้ไซโคนนี่เป็นง่อยได้เลยนะฮะ แก้ทางง่ายมากนะฮะตัวนี้ โอเคถึงฐานแล้ว มาแล้ว โอเค freeze กอริลล่าไปกอริลล่าดำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค บามดอย่าเพิ่งตายขอร้อง เฮ้ยเสียวมากเลย โอ้ยสวยนี่แหละที่ต้องการนะใช้ Bomber freeze แล้วก็บามดเฉาะหน้าแต่ไม่รู้ว่ามันจะโดนเฉาะแทนหรือเปล่า เอ้ยโอ้ <laughs> เจอไซโคนปั่นสำหรับในด่านนี้นะฮะเราจะเจอไซโคน3ตัวนั่นเองนะฮะเราต้องรีบกำจัดโดยด่วนนะฮะ ไม่งั้น damage มันจะแรงมาก เอ้ยไม่เป็นไรเรามี Bomber Cat อยู่ถ้าไม่ตายเรา damage มีเป็นล้านแต่ถ้าไม่ตีทุย damage มีเป็นล้านนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ตีมันก็ไร้ความหมายนั่นเอง มาพิซซ่า ฟีดเอ้ยเจอล้วงเจอซอมบี้ล้วงโอ้ยเสียรูปขบวนหมดเสียรูปขบวนหมดโอ้ยมัน3ตัวแล้ว3ตัวแล้วโอเคแตกไปตัวหนึ่งละไซโครน โอเคลี่มา ฟีดมันอีกฟีด Bomber สวยมากเพื่อน ฟีดรัวๆเลยฟีดรัวๆตอนนี้ซอมบี้เริ่มหมดแล้วซอมบี้เริ่มหมดแล้วหมดก็บ้าแล้วมาเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ไม่น่าพูดเลย โอเคปั่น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  สวย โอ้ยเจอล้วงอีกแล้ว Bomber Cat ต้องส่ง Bomber Cat รีบส่ง Bomber Cat ไป ฟีด บาร์มดมาแล้ว ที่ผมไม่เอาบาร์มดร่าง2มาใช้นะเพราะว่าหลักๆเลยก็คือแม่งมีซอมบี้นั่นเองนะซอมบี้มันสามารถล้วงบาร์มดเราได้ ผมก็เลย ใช้เป็นร่างที่3แทนนะฮะ จะได้รีบทำ damage รีบทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะฮะ แล้วก็เรามี Bomber Cat นะฮะยังมีโอกาสที่จะเฉาะหน้าได้เยอะอยู่ เฮ้ยซอมบี้ล้วงอะไรนักหนานะเพนกวิน ล้วงอะไรนักหนาฮะฮัลโหล บอสตายไปแล้วนะเอง โอ เคพังฐานเดี๋ยวแค่พังฐานละ เรียบร้อยแล้วสำหรับในวันนี้นะฮะ ก็สำหรับบอนส์แคทนะฮะในร่างแรกนะฮะก็จะมีโอกาส 20% นะที่จะ knock back มิทิลนั่นเองนะฮะ ก็จะโจมตีแบบนี้เลยนะฮะ แมวรู้สึกแปลกๆนะ แมวรูปปั้นแมวอะ โอเคและในร่างที่2นะฮะก็จะเหมือนเดิมนะฮะ skill เหมือนเดิมมีโอกาส 20% ที่จะ knock back มิทิลนั่นเองนะฮะ และในส่วนร่างที่3นะฮะก็จะมีโอกาส 30% นะฮะที่จะ knock back มิทิลนั่นเองนะฮะ เอาไว้ใช้กับด่านมิทิลนั่นเองสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะโอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม